เมื่อพูดถึง Soft Power แล้วก็ถือได้ว่าเรื่องของ Soft Power ของไทยไม่ได้น้อยหน้าใครในทวีปเอเชีย นี้สนับสนุนโดยบริการ YouTube Premium ของแท้ราคาถูก ห้าสิบห้า บาทต่อเดือน ดูหนังฟังเพลงไม่มีสะดุด ดู YouTube แบบไม่มีโฆษณามากวนใจ ใช้ได้หลายอุปกรณ์ ฟังเพลงขณะล็อกหน้าจอพร้อมใช้งานแอป YouTube Music ฟังเพลงฟรีๆ ปลอดภัยสมัครง่ายใช้แค่อีเมล มีแอดมินดูแลทุกขั้นตอน ไม่มีสัญญาผูกมัดยกเลิกได้ทุกเวลา ที่บอกว่ามาจากช่อง Up Comment รับวันใช้ฟรีเพิ่ม ห้า วัน สนใจคลิกลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือแอดไลน์ แอท ทูบ สามหกศูนย์ และเนื่องจากเรื่องของ Soft Power นี้เองทำให้คนดังระดับรัฐมนตรีของประเทศเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชาได้มีการออกมาพูดถึงประเด็นนี้ โดยนายเขียวกันหริตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการสื่อสารของกัมพูชาได้มีการออกมาโพสต์ในเพจส่วนตัว โดยได้มีการพูดถึงเรื่อง Soft Power ของไทยว่า เราควรจะต้องใช้ Soft Power เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยว ก่อนอื่นเราจะต้องฝึกพ่อครัวในร้านเล็กๆเพื่อดึงดูดลูกค้า เราจะต้องสอนในเรื่องของความเป็นกันเองและทั้งหมดก็จะทำให้เรื่องเศรษฐกิจของประเทศของเรานั้นดีขึ้น ซึ่งจากประเด็นที่มีการโพสต์นี้เองนะครับ ได้มีชาวกัมพูชาได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นที่น่าสนใจเอาไว้อย่างมากมาย ยกตัวอย่างเช่นท่านแรกครับ ท่านนี้เขาแสดงความคิดเห็นว่า เราจำเป็นจะต้องเรียนรู้จากประเทศไทย ว่าพวกเราจะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติให้เข้ามากัมพูชาได้อย่างไร ในขณะที่ชาวกัมพูชาท่านต่อไปท่านนี้แสดงความคิดเห็นว่า หวังว่ากัมพูชาจะเรียนรู้และแก้ไขข้อบกพร่องของเรา ซึ่งรวมถึงการฝึกฝน การแนะแนว และถ้าหากมีเรื่องใดไม่ดีเกิดขึ้น เราควรจะต้องมีบทลงโทษ ซึ่งหลังจากความคิดเห็นนี้นะครับ ได้มีชาวไทยท่านหนึ่งได้เข้าไปตอบกลับ โดยเขาได้แสดงความคิดเห็นว่า ถ้าเขมรไม่บ้าเคลม และมีการโชว์วัฒนธรรมของตัวเอง คนจะมาเที่ยวกัมพูชาเยอะขึ้น ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้แสดงความคิดเห็นแบบสั้นๆไว้ว่าพวกเขาช่างแตกต่างจากเรา ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เขาบอกว่า พวกเราต้องอย่าโลภ และพวกเราควรจะเลิกโกงเงินของลูกค้า เพื่อที่พวกเราจะได้มีนักท่องเที่ยวรายใหม่ๆเข้ามาเที่ยวมากขึ้น ผมเคยได้ยินคนบอกว่าสถานที่ท่องเที่ยวของเรา พวกเขาก็เคยไปมาแล้วในประเทศไทยหลายครั้ง แถมยังเคยได้ยินอีกว่าทริปหน้าจะไม่มาอีกแล้วกัมพูชา มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปความคิดเห็นนี้มาจากชาวไทยที่ได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นนะครับ โดยเขาได้มีการแสดงความคิดเห็นว่า ขอขอบคุณที่เห็นไทยเป็นตัวอย่าง แต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือ กัมพูชาต้องหาเอกลักษณ์ของตัวเองให้เจอด้วย อย่ามัวเลียนแบบคนอื่น ยกตัวอย่างเช่นชุดประจำชาติและอาหาร ซึ่งไม่ควรเลียนแบบไทย ยกตัวอย่างเช่นชุดซัมปอร์ต ฉันคิดว่าจะทำให้สวยก็ทำได้ และรวมถึงก็เป็นเอกลักษณ์ที่ใครเห็นก็รู้ว่านี่คือชุดประจำชาติของกัมพูชาหรือว่าสถาปัตยกรรมแบบนครวัดก็เป็นสิ่งที่นักท่องเที่ยวอยากจะเห็น ไม่ใช่สถาปัตยกรรมแบบไทย ที่นักท่องเที่ยวเห็นดาษดื่นในไทยไปแล้ว และนักท่องเที่ยวคงไม่อยากเห็นสถาปัตยกรรมคล้ายๆกันในกัมพูชา คุณลองดูที่วัดไทยสิ สิ่งที่นักท่องเที่ยวเขาไม่เบื่อที่จะดูวัดไทยก็คือ แต่ละวัดมีเอกลักษณ์มีจุดเด่นในแต่ละแห่ง หรือวัดเมียนมาก็จะมีรูปแบบและเอกลักษณ์ของตัวเอง ที่ดูก็รู้ว่าเป็นของเมียนมา ดังนั้นคุณต้องหารูปแบบที่แตกต่างและเป็นเอกลักษณ์ของกัมพูชาให้เจอ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ชาวกัมพูชาท่านนี้เขาบอกว่า ในบ้านเราแม้แต่ร้านเล็กๆก็ยังต้องเสียภาษีด้วย ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เขาบอกว่า ผมเห็นด้วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นักท่องเที่ยวทุกคนก็ต้องการอาหารอร่อยๆและความสะดวกสบาย ความคิดเห็นต่อไปครับ ชาวกัมพูชาท่านนี้ได้ออกมาตัดพ้อเล็กน้อยนะครับ โดยเขาแสดงความคิดเห็นแบบสั้นๆไว้ว่า ฝรั่งบางคนไม่รู้จักเขมร มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ที่สำคัญราคาอาหารเขมรนั้นแพงกว่าในประเทศไทยมาก ความคิดเห็นต่อไป เราต้องมีบริการดี ยุติธรรม แม่ค้าไม่โกง ขายของมีคุณภาพ และไม่ควรขายของเกินราคา ความคิดเห็นต่อไปครับ ชาวกัมพูชาท่านนี้ได้เข้ามาชื่นชมโปสเตอร์การท่องเที่ยวของไทยนะครับ โดยเขาแสดงความคิดเห็นว่า โปสเตอร์การท่องเที่ยวของไทยนั้นสุดแสนจะเรียบง่าย แต่ว่าก็แฝงไปด้วยความไม่ธรรมดา ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้แสดงความคิดเห็นสั้นๆไว้ว่า เราควรจะเรียนรู้จากสิ่งนี้ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป มันไม่ใช่ว่าคนไทยทำได้แต่ว่าเราทำไม่ได้ ผมแค่อยากถามว่าเมื่อไหร่คนกัมพูชาจะลงมือทำแบบนี้ได้สักที รัฐบาลไม่ควรโทษนู่นโทษนี่ และควรลงมือทำทุกอย่างเพื่อเราทุกคน ความคิดเห็นต่อไปครับ ในเขมรพวกเราเชือดนักท่องเที่ยวอย่างกับหมูสามชั้น ความคิดเห็นต่อไป สมัยก่อนเขมรนั้นอ่อนแอ เขมรเคารพชาวต่างชาติ แต่ว่าตอนนี้เขมรแข็งแรงแล้ว เขมรเลยโกงฝรั่ง ซึ่งกลายเป็นเรื่องปกติ ซึ่งหลังจากความคิดเห็นนี้มีชาวกัมพูชาท่านหนึ่งเข้ามาตอบกลับ โดยเขาได้บอกว่า พวกสามล้อน่ะตัวดีเลย แถมยังหยาบคายอีกต่างหาก ความคิดเห็นต่อไปครับ สิ่งสำคัญก็คือค่าใช้จ่ายของเรามีราคาแพง เพราะว่าพวกเราต้องมีการนำเข้าสินค้าเยอะมาก และสินค้าเหล่านั้นก็ไม่ใช่ของท้องถิ่น รัฐบาลควรจะมีมาตรการให้ร้านอาหารต่างๆ ซื้อของท้องถิ่น และรวมถึงมีการช่วยเหลือทางด้านภาษีด้วย ถ้ามันไม่เป็นอย่างนั้น การท่องเที่ยวก็จะล้มเหลวต่อไป เราควรจะต้องลงมือทำอะไรสักอย่าง ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ผล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลย ได้สัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในบางเรื่องก็ดีแล้ว และเราควรจะมองโลกตามความเป็นจริง ไม่ใช่โทษกันไปโทษกันมา สุดท้ายก็ไม่ลงมือทำ แล้วเราก็ไม่เห็นผลอะไรเลย ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้เขาบอกสั้นๆไว้ว่า ในกรณีนี้เราควรจะเรียนรู้จากประเทศไทย ความคิดเห็นต่อไปครับ ประเทศไทยนั้นมีที่พักที่ดี อาหารก็อร่อย ราคาถูกและรวมถึงยังสะดวกสบาย นอกจากนี้ยังเดินทางได้ง่ายด้วยสนามบินตามต่างจังหวัดของพวกเขา ซึ่งนั่นแตกต่างจากเราเป็นอย่างมาก ความคิดเห็นต่อไปครับ ชาวกัมพูชาท่านนี้ได้แสดงมุมมองไว้ว่า ในมุมมองของผม ผมขอเสนอว่าเราควรจะมีการทำงานร่วมกับประเทศอื่น และเพิ่มความเป็นกันเอง และรวมถึงความยิ้มแย้มแจ่มใส และอย่างที่สอง เราควรจะมีการจัดระเบียบสถานที่ท่องเที่ยว และรวมถึงมีการเพิ่มสนามบิน และผู้ให้บริการก็อย่าทำให้แขกชาวต่างชาตินั้นหวาดกลัว ทำไมเช่นนั้นแล้ว การแข่งขันกับประเทศเพื่อนบ้านในด้านการท่องเที่ยวก็จะเป็นเรื่องที่ยากมาก ความคิดเห็นต่อไป อาหารเขมรนั้นแพงกว่าประเทศเพื่อนบ้าน ความคิดเห็นต่อไปครับ มีการขายอาหารให้ลูกค้าชาวต่างชาติในราคาที่แพงกว่าคนท้องถิ่น ทั้งๆที่เป็นอาหารชนิดเดียวกัน แล้วรวมถึงมีการตลาดที่ไม่ดี และยังรวมถึงราคาที่ไม่เหมาะสมกับคุณภาพ และนอกจากนี้เราควรจะเพิ่มเรื่องสุขาลักษณะที่ดีเข้าไปด้วย ความคิดเห็นต่อไปครับ ขายสินค้าให้ต่างชาติราคาหนึ่ง ขายให้คนเขมรอีกราคาหนึ่ง ในเชิงธุรกิจแล้วนี่คือความไม่เป็นธรรม เราควรที่จะเรียนรู้ทำบ้านของเราให้สะอาด อย่าทิ้งขยะตามท้องถนน ต้องดูแลความปลอดภัยให้กับผู้มาเยือน ถ้ามัวแต่ไปทำเรื่องอื่น คงไม่มีใครอยากจะมาเสียเงินเที่ยวที่กัมพูชา ความคิดเห็นต่อไปกันเลยครับ สถานที่ท่องเที่ยวบางแห่งของเราก็มีผู้มาเยือนมากมาย แต่ว่าพวกเขาก็มาเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น และครั้งต่อไปพวกเขาก็จะไม่มาที่นี่อีก ความคิดเห็นต่อไป ในยุโรปพวกเขารู้จักผัดไทยกันเป็นอย่างดี ผมคิดว่าพวกเขามีการเชื่อมต่อและโปรโมทให้กับประเทศของพวกเขา ซึ่งนั่นทำให้คนไทยสามารถโฆษณาอาหาร และรวมถึงวัฒนธรรมของพวกเขาให้กับชาวตะวันตกได้ หวังว่ากัมพูชาจะเริ่มต้นได้ที่ไหนสักแห่งในเร็วๆวันนี้ ความคิดเห็นต่อไปครับ ในกัมพูชามันมีการหลอกลวงลูกค้า หลอกขายของ และรวมถึงการไม่เป็นมิตรกับลูกค้า แล้วนักท่องเที่ยวก็จะไม่มาเยือนประเทศเราอีก ไม่ใช่แค่ภาครัฐเท่านั้นที่สูญเสียรายได้ ประชาชนทั่วไปก็สูญเสียรายได้ด้วยเช่นกัน มันเป็นการมองข้ามสิ่งเล็กๆที่เป็นการกระทำของทุกคน ซึ่งจะพึ่งพารัฐอย่างเดียวก็คงจะเป็นไปไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้เวลาในการเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆที่มีประโยชน์เหล่านี้ และก่อนที่ประเทศของเราจะบรรลุผลดังกล่าว มันจะต้องเริ่มต้นด้วยการร่วมมือกันของแต่ละคน และถ้าเรามีการร่วมมือกัน และรวมถึงมีการทำการตลาดดีๆ ชาวต่างชาติก็จะมาท่องเที่ยวที่กัมพูชามากขึ้น โอเคครับ เราจะมาปิดท้ายก็ด้วยความคิดเห็นของชาวกัมพูชาท่านนี้ เขาได้แสดงความคิดเห็นสั้นๆไว้ว่า นั่นก็เป็นเพราะว่าพวกเรายังใช้อาหารไทยโปรโมทการท่องเที่ยวของกัมพูชาอยู่ไง ครับผม และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจาก Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ